ก็ล้อเดิมมัน 20อยู่แล้วเนี่ยพี่จะใส่แค่ยางได้ไหมผมบอกเลยว่าใส่ได้ครับแต่ยางพี่จะอมล้อนะจากคันหน้าเอา2ขีด3ขีด1ขีดเงี้ย4ขีดเรามาเลือกได้ alternator หรือว่าไดชาร์จเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง250เลยนะโหลดปุ๊บพี่ใส่ปีกนกเสร็จแต่ลูกหมากเนี่ยพี่ไม่ยอมเปลี่ยนคือเซลล์ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้หรือเขาไม่บอกไม่รู้นะ กลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยของลูกค้าเนี่ยไอ้ลูกหมากกันโคลงมันงออย่างนี้เลยการส่องสว่างในโซนต่างๆซึ่งจะมีเฉพาะยูโร 5 เท่านั้น สวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับลูกค้าไหนที่สนใจออกรถนะครับต้องการตกแต่งแบบไหนนะแบบที่ลูกค้าต้องการหรือแบบตามกำลังทรัพย์ของเราเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรผมหรือว่า Line ID ด้านล่างตลอด 28 ชั่วโมงเลยนะมี 24 เท่านั้นนะครับวันนี้ผมพามาชมรถคันนี้ก่อนเป็น Everest Wildtrak นะราคารถเปล่าๆคันนี้มันคือสีขาวมุกคุณผู้ชมขาวมุกเนี่ยอยู่ที่ 1,937,000 บาทนะครับแล้วเสียเงินขาวมุกไม่พอนะเสียเงินไป wrap สติกเกอร์เป็นสีเทาลัมโบด้วยนะครับเป็นรถของบริษัทมาเทลนะมาเทล ก็คือเป็นบริษัทที่พี่เขาขายพวกเวนะเวโปรตีนคุณอาจจะเคยได้ยินนะครับนะจะมีฟิตเวนะผมขายไปแล้วฟิตเวนี่ล่าสุดขายบริษัทเวอีกแล้วนะเป็นบริษัทมาเทลนะครับ วันนี้ พี่เขาเนี่ยนะไว้วางใจให้ทำรถให้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับจริงๆพี่เขาก็ดูรถหลายค่ายก่อนที่จะมาซื้อตัวนี้ก็เทียบกับรถยุโรปนั่นเลยนะไม่มีเทียบรถญี่ปุ่นเลยนะเทียบยุโรปล้วนๆนะยุโรปทางเยอรมันนะครับเทียบกันมาสุดท้ายก็มาจบที่เอเวอเรสต์ตัวนี้ดีกว่าใช้เงินไม่เกิน2.5 ล้านนะครับได้รถออกมาสภาพประมาณนี้เรามาดูส่วนตัวสเปคเครื่องยนต์รุ่นนี้กันก่อนนะครับจริงๆเนี่ยพี่เขาถามมาว่าไอ้ตัวแพลตินัมเนี่ยมันรอนานไหมนะผมบอกเลยว่ามันนานมากนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยมาเอาตัวนี้ดีกว่านะตัว Wildtrak 20 นะครับทีนี้มาดูข้างในครับโช้คติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเป็นโช้คแบบเบาด้วยนะอันนี้คือยกนิดเดียวยกปุ๊บขึ้นมาเลยไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะเอาไว้ไปฟาด พวกหมานะเวลาแบบไปตั้งแคมป์นะมีหมาวิ่งมาไล่ก็ฟาดหมาได้นะครับ เราเห็นว่าเครื่องยนต์ของ Ford เนี่ยนะครับเป็นเครื่องบล็อกใหม่ให้หมดเลยตัวนี้ถูกวางไว้นะครับในตำแหน่งที่มีการวางเครื่องเข้าไปแทบจะชนคอนโซลด้านในอยู่แล้วนะครับวางเพื่อให้ลึกลงไปลึกลงไปข้อดีคืออะไรครับหนึ่งแหละเวลามันเกิดมีอุบัติเหตุมีการชนขึ้นมาเนี่ยทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่มีโอกาสเสียหายเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะชนแล้วเครื่องยับจริงเนี่ยต้องชนแบบหนักมากๆนะเสาไฟฟ้ากำปูนพวกปูน barrier อะไรเงี้ยถึงจะขนาดนั้นและการวางเครื่องแบบนี้คือวางเครื่องลึกลงไปเนี่ยทำให้จุดศูนย์ถ่วงรถนะครับของรถเนี่ยเวลาขับขี่เนี่ยมันมีการ balance ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองเทอร์โบเป็นเทอร์โบแบบ2ลูกนะครับให้กำลังไม่เหมือนกับตัวที่มันเป็นตัว V6 นะตัวนี้2ลูกนะครับทำงานลูกนึงรอบต่ำอีกลูกนึงทำงานรอบสูงมันก็เลยทำให้มันเกิดแรงม้าที่210แรงม้าเป๊ะๆเลยนะครับกับ500แรงบิด ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยได้แรงม้าแรงบิดเป๊ะเลยนะไม่ต้องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายกำลังไปที่ตัวพัดลมไฟฟ้าบริเวณนี้หมายความว่าปกติแล้วรถยนต์ของเราที่เป็นรุ่นก่อนๆหน้านี้นะหรือบางค่ายเขายังใช้กันอยู่นะก็คือว่าสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยไอตัวสายพานจากเครื่องเนี่ยมันมาหมุนให้กับตัวพัดลมหม้อน้ำข้างหน้านี้ด้วยทำให้เครื่องเนี่ยมันต้องโหลดกำลังก็คือว่าเรียกว่าภาระของเครื่องอ่ะมันจะต้องสูญเสียกำลังจากเครื่องมาถ่ายกับพัดลมตรงนี้อีกทำให้แรงมันตกนั่นเองนะครับ สังเกตง่ายๆนะคุณผู้ชมสังเกตดูเวลาเราสตาร์ทรถครั้งแรกใช่ไหมที่บ้านเราอะสตาร์ทรถสมมติว่าสตาร์ทรถครั้งแรกปุ๊บรอบเครื่อง 1,000 สมมตินะพอเราเปิดแอร์นะรอบเครื่องขึ้นมา 1,100 อย่างเงี้ยมันก็จะต้องเสียกำลังเครื่องนั้นไปอันนี้ แยกใครแยกมันทำงานแยกกันเลยนะครับ เบรก เป็นแบบ electronic brake booster หรือที่เขาเรียกว่าเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับเบรกไฟฟ้าเนี่ย ต้องบอกว่ามันก็จะมีตัวโหมด G sensor sensor ก็คือจะจับอยู่4อันเนี่ยเป็นสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีชมพูพวกนี้นะครับคือแยกการทำงานในส่วนของแต่ละล้อนะครับหมายความว่าเขาจะมีการถ่ายน้ำมันเบรก ก็คือน้ำมันเนี่ยไปในแต่ละล้อที่เหมาะสมและไม่เท่ากันนะอยู่ที่ว่าการขับขี่ของเราเนี่ยในสภาพถนนแบบนั้นเป็นยังไงนะอาจจะมีก้อนกรวดอาจจะเป็นล้อไม่เท่ากันก็ต้องฉีดน้ำมันลงฝั่งไหนซึ่งระบบคอมพิวเตอร์มันเนี่ยจะรู้กันเองนะครับแล้วตัวนี้นะการวางแอร์ของ Ford ต้องบอกว่า Ford เนี่ยเป็นรถที่แอร์เย็นที่สุดในการปรับ manual นะผมบอกเลย 15.5 องศาไม่มีแบรนด์ไหนมีครับนะส่วนมากแอร์จะอยู่ที่ประมาณ 18 องศาที่ปรับได้มือแบบ max limit เลยมา Ford นี่แหละที่ผมเคยเห็นว่า 15.5 องศาคุณผู้ชมถือว่าเย็นไวมากๆเพราะว่า1คือการจัดวางโซนเนี่ยเขาวางเป็นโซนนะมีโซนร้อนโซนเย็นซึ่งบริเวณนี้เขาเรียกว่าโซนร้อนนะครับเป็นฝั่งของเทอร์โบซึ่งอากาศมันดูดเข้าไปนะผ่านเทอร์โบคายออกมาผ่านอินเตอร์ ฝั่งนี้จะร้อนมากมีความร้อนที่สุดเลยนะครับแต่บางค่ายก็ยังเอาท่อแอร์ไว้ตรงนี้อยู่อันนี้คือท่อแอร์เราวางไว้อยู่บริเวณนี้ซึ่งไม่มีความร้อนเลยนะกับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยสังเกตดูวันนี้เรามารีวิวนะ ประหลาดตาขึ้น นะอาจจะเปลี่ยนผู้ผลิตใหม่ไหมใช่ไหม เราไม่เคยเห็นนะ
ผู้ผลิตเดิม
เราไม่เคยเห็น
โลโก้ใหม่เฉย
อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะตัวโลโก้ใหม่นะครับปกติไม่เคยเห็นก็คือเป็น800 CCA 12 โวลต์ 80 แอมป์เท่าเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้ CCA ก็คือ 800 ก็จะมีเฉพาะรถ Ford ที่เป็นรถ Ford อะ Next Gen เท่านั้นนะครับเพราะว่า CCA เนี่ยปกติถ้าเห็นในรถตลาดทั่วไปเลยก็อยู่ประมาณ 450 CCA ถึง 550 CCA นะครับมี Ford เนี่ยมา 800 เขาเพราะอะไรครับเพราะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่า อย่างล่าสุดเนี่ยทีมงานผมเห็นไป test drive ที่ประเทศอะไรนะแอฟริกาใต้ปะพวกแมนออสคานะพี่เบิร์ดอ่ะเห็นพี่เบิร์ดไปขับมานะครับที่แอฟริกาใต้ ก็จะบอกว่ารถที่ประกอบบ้านเราท่านผู้ชมไอเอเวอเรสต์เนี่ยไปขายที่ต่างประเทศนะประกอบบ้านเราขายต่างประเทศนะครับหลายหลายประเทศเลยเขาเลยต้องใช้ CCA สูงเพราะว่า1คือล่ะนะครับยิ่งค่า CCA สูงเนี่ยอย่างเช่น 800 CCA เนี่ยทำให้การสตาร์ทรถเนี่ยมันติดง่ายในอุณหภูมิที่มันต่ำหมายความว่า อากาศมันหนาวเนี่ยนะครับ สตาร์ทติดเนี่ยชึ่งเดียวเลยนะไม่เหมือนกับรถที่แบบ CCA ต่ำก็จะสตาร์ทแบบมีการจังหวะ delay นิดนึงนะครับตัว alternator หรือว่าไดชาร์จเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง250เลยนะครับ ที่ใหญ่อย่างเงี้ยนะเพราะนี่แหละเพราะรองรับค่าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเพราะแบตเตอรี่ตัวนี้มันเรียกว่าแบตเตอรี่แบบ AGM หรือแบตเตอรี่เจลมันจะมีแผ่นโครงกิจด้านในเนี่ยเวลาเราไปออฟโรดเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้ตัวของเหลวด้านในเนี่ยมันไหลออกมาแล้วไปหยดใส่พวกท่อต่างๆทำให้เกิดความเสียหายพอแบตมันแรงปุ๊บนะตัวไดชาร์จก็ต้องมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อไปปั่นกระแสไฟให้กับกำลังไฟรถนั่นเองนะครับแล้วภายในห้องเครื่องของ Ford เนี่ยนะถ้าคุณผู้ชมเห็นไดชาร์จเนี่ยเขาจะวางอยู่ระดับถ้าผมยืนนะ ผมยืนเนี่ยระดับประมาณนี้ตอนนี้โหลด2นิ้วนะครับไดชาร์จอยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณน่องผมเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่น่องเลย หน้าขาบนผมเนี่ยอยู่ประมาณนี้หมายความว่ารถคันนี้สามารถจอดแช่น้ำได้ก็ประมาณนี้จอดแช่ทิ้งได้เลยนะครับวิ่งลุยน้ำได้ปกติแหละนะครับก็ถือว่าวางตำแหน่งสูงพอสมควรนะครับสำหรับตัว Ford Next Gen นะครับทีนี้ แล้วมีคนถามอีกนะว่าแล้วทำไมไม่ wrap อันนี้ให้ลูกค้าไปด้วยล่ะนะครับนะไอ้ขาวๆอย่างเงี้ยผมบอกนะว่าถ้าลูกค้าให้ wrap อันเนี้ยนะ เขาเคยคิดเงินผมมานะครับเหมือน wrap รถ3คันอ่ะ ค่าคิดค่า wrap อ่ะข้างในด้วยนะข้างในนี่ยากมากแล้วมันไม่ค่อยมีคน wrap ครับแนะนำว่าถ้าจะให้ข้างในสีเดียวกันเนี่ยพ่นสีง่ายที่สุดนะครับแต่ก็มันก็ไม่มีใครอยากทำนะเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดด้วยนะครับเนาะอุ้ยอันนี้เป็นรอยแล้วเคลมได้ไหมเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวไปเจอกระทู้ใน Facebook อ่ะนะซื้อรถศูนย์ป้ายแดงมาได้1วันเนี่ยเป็นรถเป็นรอยเคลมได้ไหมครับนะคุณผู้ชมก็พิจารณากันดูนะว่าเคลมได้ไหม <laughs> นะครับทีนี้ เรียบร้อยแล้วปิดเครื่องมานี่มาดูด้านหน้ากันบ้างคันนี้เปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลยนะตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่กระจังหน้าเป็นผมจำไม่ได้แล้วมันชื่อชุดอะไรนะเอาเป็นว่าลูกค้าก็ส่งรูปมาน้องแม็กพี่เอากระจังหน้าแบบนี้นำเงาทรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับกล้องยังอยู่เหมือนเดิม360 องศานะครับถ้าลูกค้าบอกว่าลูกค้า พี่ไปอ่านใน Facebook มาเนี่ยเห็นเข้ามาลงกันติดตั้งแล้วก็มีปัญหานะครับผมบอกเลยว่าไอ้ของพวกนี้นะติดตั้งมามีปัญหาแน่นอนนะครับมีปัญหาจริงๆนะแต่มันอยู่ที่คนติดตั้งนะครับเพราะว่าต่อให้จะเรียกว่าอะไรดี ของเขาเนี่ยเวลาที่เขาทำชุดสเกิร์ตชุดแต่งมาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีไปติดโดนเซ็นเซอร์ติดเซ็นเซอร์มั่งไปโดนวางไม่ตรงจุดศูนย์ถ่วงเซ็นเซอร์ร้องตลอดเวลาบ้างอะไรบ้างสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คนติดตั้งครับนะว่าติดตั้งชำนาญแค่ไหนของเราเนี่ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เนี่ยขายรถปีหนึ่งนะเกือบ 1,500 คันอ่ะทุกปีแล้ว 1,500 คันเราเนี่ยเราเป็น dealer เดียวนะล่าสุด แบงค์ที่เราใช้บริการบ่อยเนี่ยเขาก็ มาบอกว่าลูกค้าของ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์เนี่ย ไม่มีอัตรารถยึดเลย แปลกไหมนะครับที่ขายไปเนี่ยไม่มีใครปล่อยรถยึดสักคนนะครับแล้วเป็นลูกค้าแบบเกรดดีแทบไปทุกคนนะครับแล้วเอามาแต่งแบบนี้สมมุติเราขายเดือน150คันนะครับ ต้องมีรถแต่งต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยเลย120คันนะอีก30คันนี่คือไม่ทำอะไรเลยนะถือว่าเป็นส่วนน้อยมากๆในส่วนของตัวชุดแต่งพวกนี้เนี่ยผมบอกไปแล้วว่า ไม่ว่า เราจะเขาเรียกว่าอะไรดังแค่ไหนสุดท้ายอ่ะ เจ้าของร้านไม่ได้ทำเองถูกไหมครับนะผมสมมติว่าผมเป็นร้านแมคคาดังมากเลยนะไม่ได้ทำเองหรอกเราก็จะมีลูกมือเราเป็น ต่างชาติมั่งต่างด้าวมั่งใช่ไหมที่ทำบางทีก็เพิ่งจะมาฝึกงานทำวันแรกเลยทำไปมีปัญหาก็มีนะครับปัญหาของสิ่งพวกนี้ที่พี่ผมเจอเลยเนี่ยคือมันอยู่ที่คำว่าลูกน้องเลยครับนะพอมันเก่งแล้วมันก็ออกนะครับก็ต้องคอยหาคนใหม่ๆมานี่คือปัญหาของร้านแต่งแทบจะทุกร้านเลยต้องมีปัญหาประเด็นพวกนี้ถ้ามันจบพวกนี้ได้นะถึงบอกว่าลูกค้าถึงไว้ใจมาซื้อที่นี่คือซื้อแล้วเนี่ยทำให้จบไปเลยครับจบ คือจบไปเลยนะเพราะไม่ต้องมานั่งทำไปทำสำนักไหนดีไปแต่งไหนดีมันเสียเวลาทำมาหากินครับนะเพราะพี่ต้องไปนั่งรอทั้งวันเลยต้องไปทำเคลมนู่นนี่ทั้งวันบางคนเนี่ยก็จะหาสิ่งที่บอกว่าคุ้มค่าที่สุดถูกที่สุดใช่ครับนะถูกแล้วดีไม่มีจริงครับนะครับถ้าถูกแล้วดีไม่มีจริงนะเพราะไม่งั้นไอ้ร้านแพงๆเนี่ยเขาคงอยู่กันไม่ได้นะถูกไหมครับเราที่เราเห็นกันในโลกโซเชียลบ่อยๆที่ทำเป็นขายรถทรงนี้กันนะครับราคาเขาค่อนข้างแพงนะแต่เขาก็ยังขายได้เพราะมีกลุ่มลูกค้าที่ยังไว้วางใจอยู่แล้วการทำเขาฝีมือจริงนะครับไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่ดีนะทำดีนะครับฝีมือถึงบอกว่าราคาก็มาตามงานที่เขาทำนั่นเองนะครับเนาะโอเคทีนี้มาดูกันบ้างปัญหาที่ตามมามีอะไรครับคันนี้ทำขอบ20นะใส่ขอบ20เป็นล้อ Flow Forming ใส่เบรก Brembo เป็น 20Z นะครับ เบรกเดิมไม่ดีเหรอเบรกเดิมดีครับนะแต่เพียงแต่ว่าเบรกรถรุ่นนี้มันคือเบรกไฟฟ้าที่เขาเรียกว่าเบรก Adaptive เอ้ยเบรก Electronic Brake Booster ก็คือเบรกไฟฟ้าเนี่ย ปัญหามันคือเราคนไทยเนี่ยขับรถที่เป็นปั๊มเบรกที่เป็นปั๊มแบบน้ำมันมาทั้งชีวิตนะไม่ว่าคุณจะใช้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะจะใช้ Fortuner Pajero รถอะไรก็ที่ผ่านมาตลอดชีวิตเราเนี่ยมันคือเบรกหม้อลมทั้งหมดนะไม่นับพวก Mercedes พวก BM นะอาจจะบางคันก็เป็นตัวไฟฟ้าละนะครับทีเนี้ยการเบรกมันเนี่ยมันจะแปลกๆคุณผู้ชมคือเบรกเนี่ยมันจะแข็งๆนิดนึงลูกค้าบางคนเขาไม่ชอบนะแข็งๆนิดนึงแล้วลูกค้าที่ซื้อรถพวกนี้อย่างพี่คนเนี้ยบริษัทมาเทลเนี่ยเขาก็มี BM อยู่แล้วนะใช้ BM มาหลายรุ่นแล้ว X5 X6 X7 เขามีหมดอะนะครับใช้หมดนะครับเขาต้องการให้ feeling เบรกเนี่ยมันเบรกและพร้อมที่จะอยู่เลยนะไม่งั้นเขาก็ไม่ยอมเสียเงินที่จะมาซื้อความปลอดภัยแบบนี้นะครับสำหรับตัวเบรกที่เป็นเบรกตัว Brembo เบรกเดิมมันเนี่ยจะเป็นตัวหน้า4 pot นะครับหลัง2 pot แต่ตัวใหม่เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็น6 pot นะก็มี pot เยอะขึ้นนะลูกสูบเยอะขึ้นทำให้มันเบรกและมันก็อยู่ได้ไวขึ้นทีนี้เราเปลี่ยนล้อเป็นขอบ20เหมือนเดิม ล้อเดิมก็ 20 นะ ขอทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อน บางคนโทรหาผมเนี่ย ก็ล้อเดิมมัน 20 อยู่แล้วเนี่ย พี่จะใส่แค่ยางได้ไหม ผมบอกเลยว่าใส่ได้ครับ แต่ยางพี่จะอมล้อ ล้ออยู่ข้างในนี่ ยางขนาดนี้อมออกมานะครับ เพราะว่าล้อเดิมมีขนาดความกว้างเพียงแค่ 7 นิ้ว แต่ล้อที่เราใส่เนี่ยมีขนาด 9 นิ้วถึง 10 นิ้ว ทีนี้เราก็เลยใส่ยาง 275 พอใส่เข้าไปปุ๊บปัญหามาครับนี่เห็นไหมเนี่ยปัญหาเลย นะ ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าดูคลิปแมคคาเสร็จเนี่ยผมไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ เปลี่ยนก็ได้ใช่ครับเปลี่ยนได้ครับ แต่ว่าใครจะปาดซุ้มให้พี่ครับใช่ไหมไปหาร้านปาดซุ้มนะ บางคนเพิ่งเป็นเด็กฝึกงานปาดให้หน่อย อันนี้ไม่ได้ปาดนะครับนะยังไม่ได้ปาดแต่ว่าวันพรุ่งนี้จะทำการส่งมอบวันที่ 8 เดือนกันยานะครับบริษัทมาแทวที่หนองบัวลำพูเนี่ยผมไปส่งมอบเดี๋ยวเขาทำการปาดซุ้มนี้ให้แต่งซุ้มใหม่เนียนกริบเหมือนไม่มีรอยผ่าตัดเลยนะครับนะยิ่งกว่าผ่าคลอดนะช่างผมอะนะครับผ่าคือไม่มีรอยเนียนกริบนะเหมือนช่างยันฮี import มาเลยนะครับคันนี้โหลด 2 นิ้วนะเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงทั้งหมด มันมีส่วนหนึ่งครับที่ ผมไปเจอมาล่าสุด คือมีลูกค้าเป็น FC ผมใน YouTube ไปแหละ คือไปซื้อที่อื่นมา แล้วให้เซลล์ไปโหลดให้โหลดเสร็จใช่ป่ะทำทุกอย่างให้เหมือนกันอ่ะมีล้อมีอะไรเหมือนกันนะครับมีปีกก็เหมือนกัน ปัญหาคือไม่ยอมเปลี่ยนในส่วนของตัว ไอตัวอะไรนะแม่เขาเรียกอะไรนะลูกหมากกันโคลงนะคือลูกหมากเนี่ยผมจะบอกงี้มันคือนิ้วผมอะผมสาธิตคือนิ้วผมเลยนะสมมุติว่าเราไปทำการโหลดลงมาเนี่ย โหลดปุ๊บพี่ใส่ปีกนกเสร็จแต่ลูกหมากเนี่ยพี่ไม่ยอมเปลี่ยนคือเซลล์ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้หรือเขาไม่บอกไม่รู้นะ กลายเป็นว่าไอตัวเนี้ยของลูกค้าเนี่ยไอลูกหมากกันโคลงมันงออย่างนี้เลยนี่งอนิ้วผมเนี่ย มันงออยู่อย่างเงี้ย งออย่างนี้ปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นครับเกิดทำให้หนึ่งเนี่ยรถมันขับแล้วมันดื้อพวงมาลัยมันตื้อๆลูกค้าก็คิดว่ามันแปลกๆแล้วนะครับคือถ้ามันหักระหว่างที่เราขับขี่ความเร็วสูงเนี่ยไม่อยากนึกสภาพเลยนะครับแต่โชคดีที่ว่าเคสนี้ยังไม่หักมันงอ แล้วลูกค้าไปล้างรถแล้วล้างรถเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมของพี่เป็นอย่างนี้ ลูกค้าก็เลยเอามาแก้นะก็ผมก็เลยไปตามแก้ให้นั่นเองนะครับก็ก่อนแต่ก็ผมถึงบอกว่าให้ศึกษามาก่อนนะว่าเวลาโหลดต้องทำอะไรบ้าง บางที่บอกโช้คเดิมโหลดได้ครับโหลดได้นะครับแต่ซื้อรถราคา 2 ล้านพี่จะใช้โช้คเดิมโหลดเหรอนะครับนะก็มันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับเปลี่ยนดีที่สุดสิ่งที่เขาทำมาถ้าไม่ทำอะไรเลยขับเดิมๆจากโรงงานก็ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ ช่วงล้อประมาณนี้มาดูกันบ้างว่าคันนี้ด้านข้างมีอะไรอีก wrap หลังคาครับทั้งหมดเลยรวมถึง wrap บันไดด้วย ปกติ Wildtrak เนี่ยบันไดมันจะต้องเป็นสีที่มันเป็นแบบเงินเรียกว่าอะไรเงินเงินนะอลูมิเนียมเงินเงินนะด้านบนอีกนะอันนี้คือ wrap สติกเกอร์หมดทุกอย่างทำหมดนะครับก็เลยกลายเป็นสภาพนี้มาดูเบรกหลังกันบ้างครับเบรกหลังของตัวนี้ด้านหลังเนี่ยด้านหลังเขาจะเป็นเบรกเล็กลงกว่าด้านหน้านะครับจะเป็นตัว4 pot แล้วก็มีเบรกมือของตัวเทสลาอีก1ตัวนะจะเป็นทรงประมาณนี้และเอเวอเรสต์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ ต้องเรียกว่าช่วงล่างเขาเนี่ย นะ ในบรรดาช่วงล่างของรถที่ขายที่เป็นแบรนด์ mass mass เนี่ยนะครับ มี 4 link มี 5 link multi link แล้วก็ Watt link นะครับแน่นอน Watt link เนี่ยเป็นช่วงล่างที่ต้องบอกว่า อยู่ในรถแพงๆทั้งนั้นเลยนะไป search ดูได้รถแพงๆที่เป็นตระกูล SUV เนี่ยนะครับเป็น Watt link แทบทั้งหมด แล้วเอเวอเรสต์เนี่ยเมืองนอกเนี่ยถูกจัดว่าเป็น SUV นะแต่คนไทยบอกว่ามันคือ PPV ครับแต่ออสเตรเลียเนี่ยที่เขาขายดีๆเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นนี้คือ SUV คุณผู้ชมนะครับมันเป็นรถ SUV นะไม่ใช่ PPV นะครับ PPV คือกระบะดัดแปลงใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่กระบะดัดแปลงนะครับด้านหลังเบรกประมาณนี้ช่วงล่างแบบนี้เปลี่ยนท่อเป็น HKS ขึ้นมาก็ไม่ได้มีสวยเขาเรียกว่าไม่ได้มีแรงม้าแรงอะไรขึ้นมานะครับมีแต่แรงโม้นะคือมันบอกว่ามันแรงขึ้นมาอีก 3-4 ม้านะครับคือ 3-4 ม้าเนี่ยใส่ไปแล้วรู้สึกไหมครับไม่รู้สึกนะครับนะไม่รู้ว่าแรงโม้จริงหรือว่าแรงม้าจริงแต่คือใส่แล้วมันก็ดูสวยงามดูมีความเป็นสุรต่านแล้วก็มีเสียงนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้ดังมากนะครับนะอันนี้ไม่ได้เหยียให้ฟังหรอกนะครับพอลูกค้าฟอร์ดเนี่ยไม่ได้มามายเรื่องของเสียงท่ออะไรขนาดนั้นนะครับไม่ใช่กลุ่มที่แบบว่าลูกค้าชอบเสียงดังๆเหมือนเสียงจิ้งหรีดนะไม่ใช่นะ เคยได้ยินท่อเสียงจิ้งหรีดไหมนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างเปลี่ยนไฟครับนี่เปลี่ยนไฟเป็นแบบนี้ ไฟไซคลอปอะไซคลอปเรื่อง X-Men อะนะตาแดงเขาเรียกว่าไฟ Cayenne ครับนะเป็นไฟแถวยาวแบบนี้เปลี่ยนขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะครับแต่ว่าดูสวยงามขึ้นนะเพื่อให้ดูมีความเป็น luxury ขึ้นแค่นั้นเองสปอยเลอร์เปลี่ยนใหม่คุณผู้ชมยาวขึ้นนะยาวขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับ นะให้มันดูสมส่วนนิดนึงเพราะอันเดิมมันก็ทำแบบสั้นกุดดุดมานิดนึงอ่ะเนาะทำให้มันใหญ่ๆนิดนึงนะครับ มาดูฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับ ของ Wildtrak เนี่ย Wildtrak ด้านใน Signature มันบอกแล้วว่ามันคือ Wildtrak มันก็ต้องเป็นสีส้มทั้งหมดนะครับเป็นดำด้ายส้มแล้วรุ่นนี้คือยูโร5ครับสิ่งที่มีมาแตกต่างจากยูโร4ไม่มีคืออะไรตรงนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตถือกล้องให้ดูนิดนึง ก็คือตรงนี้ครับใครใช้ยูโร4จะไม่มีนะครับ นี่ตรงนี้ยูโร5จะมีมาใหม่คือการส่องสว่างในโซนต่างๆนะครับมันจะอยู่บริเวณนี้เนี่ยให้กดตรงนี้ นะครับเนี่ยการส่องสว่างในโซนต่างๆซึ่งจะมีเฉพาะยูโร5เท่านั้นเนี่ยกดมาปุ๊บมีเลยเอาไว้เวลาเราดับเครื่องเราอยากให้ไฟมันติดตรงไหนนะครับแต่ถ้ามันเปิดเครื่องอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันจะให้เราบังคับให้เราดับเครื่องแล้วอยู่เกียร์ P นะก็จะมีโหมดแบบนี้ให้เลือกสำหรับตัว Wildtrak ที่เป็นยูโร5เท่านั้นนะครับเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter อัตโนมัตินะครับ10 speed สามารถเข้าบวกลบได้นะเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยเป็นเกียร์ออโต้ได้ด้วยนะจะมีบวกลบให้อยู่บริเวณนี้ที่ชาร์จมือถือมีให้แอร์ออโต้อิสระซ้ายขวาเลือกปรับได้นะเมียขี้ร้อนก็เอาหนาวๆไปเราขี้หนาวก็เอาร้อนๆไปนะครับตัวนี้ เป็นปุ่มสามารถที่จะกดได้ 2H 4H กดได้เลยนะกดก็เปลี่ยนเป็นขับ4ให้เลยแต่ถ้าไม่อยากกดนะครับทำยังไงไม่อยากกดเราก็แค่เพียงแค่นะกดหมุนนะมันจะมีให้หมุนบริเวณนี้เราหมุนไปเรื่อยๆนะครับหน้าจอมันจะขึ้นมาให้เรานะเป็นรูปรถเดี๋ยวผมขออนุญาตกดตรงนี้นิดหนึ่งเห็นไหมเป็นโหมดซ้ายมั่งโหมดอะไรมั่งอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะ มีรุ่นเดียวนะครับที่มีโหมดวิ่งในทะเลทรายมาให้นะครับนะใน range ที่เป็นรถ mass แบบนี้นะไม่เกิน2ล้านเนี่ยไม่มีรุ่นไหนมีนะครับนะ เนี่ยมีโหมดขับขี่ให้เลือกเขาถึงเป็นคันเร่งไฟฟ้าให้ด้วยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าให้ด้วยเป็นตัวไฟสูงออโต้นะครับไฟสูงก็เป็นออโต้ให้มีตัวเรดาร์ด้านหน้าให้เรดาร์ด้านหน้าทำงานคู่กับตัวกล้องบนนี้ที่เขาเรียกว่ากล้องแบบ มันจะจับคนในถนนเนี่ยมันจะเบรกให้เองด้วยนะครับ moonroof ด้านบนนะครับมีให้นี่ moonroof ด้านบนนะครับมีให้เปิดได้เป็น moonroof เป็นซันรูฟเปิดได้เลยนะก็เอามาไว้มองทางมองอะไรได้อ่ะทีนี้ผมขอตรงนี้นิดนึงนะครับหลายๆคนถามมานะครับ Ford เนี่ยมันจะมีทิศบอกเลยนะ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมเนี่ย NW ก็คือ North West North West เหนือ นะทิศเหนือตะวันออกเฮ้ย West ตก ก็จะมีทิศบอก
ตะวันตกเฉียงเหนือโอ้ย
ตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่เหนือ
ตกเฉียงเหนือโอ้ย
ทิศเหนือตะวันออกตะวันตกอะไรเงี้ยจะมีบอกนะครับบริเวณนี้บางคนเขางงว่าคืออะไรนะครับ แล้วบริเวณหน้าจอก็จะมีบอกว่าน้ำมันในถังเหลือได้วิ่งอีกเท่าไหร่น้ำมันเครื่องเป็นยังไงบ้างอุณหภูมิเกียร์ร้อนไหมอุณหภูมิหม้อน้ำเป็นยังไงนะครับพวงมาลัย multifunction ครับใช้งานง่ายขับ120อยากล็อกเลยกด1ครั้งปึ้งล็อก120เลยเนี่ยครั้งเดียวระยะห่างมาเลือกทีหลังก็ได้จะเอาระยะห่างขนาดไหนนะจากคันหน้าเอา2ขีด3ขีด1ขีดเงี้ย4ขีดเรามาเลือกได้นะครับว่าเวลาขับทางไกลได้ไม่เมื่อยนั่นเองนะครับแล้วก็พวกพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหมดคุณผู้ชมนะเบาขับยังไงก็เบานะหมุนพวงมาลัยนิดหน่อยเนี่ยไปแล้วนะครับขับ คือถ้าเป็นผู้หญิงขับเขาบอกว่าเขาชอบมากลูกค้าผมบางคนคือลูกค้าผมบางคนเนี่ยเขาโตมากับ BM Benz เลยนะโตมาก็ขับ BM Benz อยู่แล้วนะพอมาเปลี่ยนเป็นรถพวกนี้โอ้ชินเลยนะเพราะมันเบาจริงนะครับขับง่ายนะเดินทางไกลก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับโอเคนะแล้วอย่างหนึ่งจะบอกว่า รถทุกคันที่เราจะส่งมอบลูกค้าเนี่ยที่เราติดตั้งพวกเบรกพวกอะไรพวกนี้มานะครับต้องมีการ test ทุกคันนะครับนะทุกคันต้อง test หมดนะครับลูกค้าจะบอกว่าบางทีเอ๊ะทำไมไมล์รถพี่มันขึ้นเยอะจังเลยขึ้นแบบโอ้โห100 โล90 โลอย่างเงี้ยครับทุกครั้ง ทำเนี่ยเราถึงต้องเก็บมัดจำลูกค้าเยอะนะครับเราไม่ใช่เก็บมัดจำหมื่นเดียวแล้วแต่งอย่างนี้นะครับเก็บมัดจำที่ 7-8 แสนนะครับ5 แสนก็มีนะครับถึงจะแต่งแบบนี้ให้แล้วก็เอารถไป test ให้เรียบร้อยว่าระบบการทำงานของเราเนี่ยมันจบและมันใช้ได้นะครับนะโอเคลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะซื้อรถนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างหรือ line ID ครับผมหรืออยากเข้าไปดูรีวิวอื่นๆในช่อง YouTube Max Car168 เนี่ยหรือไปดูแพลตฟอร์มอื่นทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เนี่ยไปตามดูได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัทมาเทลอินเตอร์เทรดด้วยนะครับที่ไว้วางใจออกรถคันนี้กับ Max Car168 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ